เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยจับไว้
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว ปาด ปลาเข็งตัวนี้มาตัว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้กะได้มาเบิ่งบ่าวแพนสาปลาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลาที่เขาเจ้าสูบน้ำออกเนาะครับนี่ นี่แหละพี่น้อง เฮ้ย มันหยัง ปลาได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
เพีย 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 แล้วมันเพียพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ
ใส่ล่ะ
มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่
เอาไปแช่กูตัว
เอานี่คุ
ตัวพี่น้องแล้ว
ปลาได้หลายเติบแล้วเนาะนี่ บ่าวแพน
เห็นแต่สวนแม่ว่าหั่น
มาได้สักพักแล้วครับ
เตี้ย
พุ่นน่ะ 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 พุ่นน่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มาจับปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปื๊ด คือมีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ปลาเข็งไหม เบิ่งครับพี่น้องครับ ปาด ตัวใหญ่หลายเด้อ เป็นได้ได้บ่นี่
ได้อยู่ ใจเย็น
ได้อยู่ ได้อยู่
มันบ่หาง่ายคือลืมตาอยู่นี่
เดี๋ยวบวกทางนั้นบ่บ่าว
เดี๋ยวบวกทางหน้าว่าสิซ้ายอีกอยู่ครับ ว่าสิซ้ายอีกอะ บวกทางหน้าก็ได้ มันสิคือว่าพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ ก็เป็นปลา เพิ่นเอิ้นปลาหยังนี่ ต้นนี้หยังนี่ บ่าวแพน
อันนี้บ่
แม่น
แม่น แต่บ่รู้
ต้นยูคาต้นน่ะ
มันต้นหยังก่อน
เอานี่ นี่ นี่
บ่รู้คือกันเด้อ
โอ้ย ยาย เจ้าไปหาอยู่ไส
เพีย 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 เพีย
เดี๋ยว เดี๋ยว ข่อยจับไว้
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ปาด ปลาเข็งตัวนี้มันตัวใหญ่แท้
หายใจบ่อิ่ม หายใจบ่อิ่ม
ปาด พี่น้องเบิ่งครับ สามตัวปิ้งกินบ่เบิดพุ่นตัวนี้
3 โล 100 พี่น้อง
3 โล 100 โอ้ โอ้ ดีตัวนี้ครับผม
ซื้อ 3 โลแถมคนพร้อม
อันนี้เป็น
อันนี้ปลาซิว
ปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น เอาไปอีหยังก็ยาย ปลาซิว
โอ้ย ไปเฮ็ดปลา ปลาจ้อม ปลาจ้อม ปลาจ้อม
นี่แหละครับพี่น้อง บ่าวแพนเพิ่นกะสา นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นกะขันทาง แสดงว่าบวกนั่นบ่ทันนี่ สามันบ่นี่จ้า
ใส่
ผม
ทางนั้น
เอาตัวนี้มันคือบ่ติง
โอ้ บ่เป็นหยังเหยียบจนเหย้าติ
เห็นแต่หัว
แล้วเบิ่งพี่น้อง จนเหย้าแม่ บ่าวแพน เจ้ายางเหยียบ ไปพี่น้องเฮาลุ้นนำกันอีกครับ บ่าวแพนก็กำลังหาไปเรื่อยๆอยู่เนาะพี่น้อง นำก้นเราไปครับ เป็นไหนคือบ่ คือบ่ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาสาปลาเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นขึ้นพุ่นหรอบ่
เขาเจ้าเอาไปหลายแล้วเด้อพี่น้อง
มาขี่เก้าเพิ่นครับผม
มาหาขี่เก่าเนาะเป็นหยังคือเฮ็ดดังกัดคือเข่าทาแถวเบ้านี่
หากัดกันมันเบือนแม่
โอ้ย
อยู่บ่ ย่ามสาเนาะ
ปลาคอได้จักตัวแล้วปลาคอ
เพียมาทายทางเพีย
พอบ่ทัน
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจะหาบ่ได้
แล้วเนี่ย ต้องต้มมัน
เอา
มันก็เกินใจหรอกนะ
เอ๊ะ เอาเคยจับบ่เนาะปลานี่เนาะปลาคอคือปลาเข็งนั่นล่ะ
ปลาเข็งใหญ่เลย
อื้อ
ปลาคอ
ปลาพี่น้องปลาเข็งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ปลาคอมีแต่ลูกมัน
เอาอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
มันตัวติหึ
เห็นดินอยู่บ่
แม่น
บ่เห็นง่ายเด้เห็นว่าดินก็เลย
มันหลุดหูบ่
มันหลุดอยู่ตมดิ
เบิ่งเด้อพี่น้องสิหาพ่อบ่เด้อ
คันบ่ตัวเจ้าของเด้นี่
เอา
อยู่ตมจกลงไป
เอา เอา
เป็นตม
ถอย
เป็นนั่นเอียงก็ คือว่ามันเป็นเล่นๆน่ะจกนำไปเลย
เนี่ย
เฮ้ย
มันยังล่ะ
ปลาหยัง
บ่รู้
เบิ่งพี่น้อง
<laughs> ปรากฏว่า
มีบ่นี่
มันก็
มิดซีรี
ดินอยู่ที่ไหน
แต่มันจับบ่ได้นี่
ปลาหยังเนาะ
ปลาหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องสิเป็นปลาคือสิเป็นปูเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นหมื่น
ปลาน้อยมันปลาใหญ่มันดินแล้ว
เฮ้ยเบิ่งก็ดู โอ้ยนี่แม่ปลาเข็งแม่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เนาะ มันสอพ่อเหยียบตายหมดแล้วติ
โอ้คือขึ้นมาฮอดพี่
ว่าหายใจบ่อิ่มเด้
บ่าวแพน
เออ
นี่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ใส่กำลังงาม
ปลาเข็งเด้อนั่นกำเอา
โอ้เนี่ย
ปลาคอใหญ่เด้อนี่
นี่ปลาเข็ง
กำเอา
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเอา
กำหัวเลยบ๊อบน่าหนาโค เก็บไปล้างน้ำ
ล้างมันก่อน
กินต้มไว้เขา
ยายครูมาไหมยาย
เอาคือหมุนอยู่ดีแท้
มันก็ยังอยู่
โอ้พี่น้องครับ
เอาครูมาใส่
มองบ่เห็นมันเลย
บวกน้อยๆเอาเจาะเนาะ
มันดีเฮาเนาะ ได้เต็มคูเต็มเมียบ้านเฮา
ป๊าดนี่พี่น้องเบิ่งปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ปลาคอไปอยู่นี่
ใส่งามๆปลาคอบ่ได้
ได้
นี่บ่เดี๋ยวมือก็สิตอดมืออีกเด้นั่นน่ะโอ้เนี่ย
ปลาคอน้อยเนาะ
โอ้สามตัวปนนะพี่น้องเด้อปลาคอก็ได้
แต่ว่าปลาเข็งใหญ่อยู่
นั่นน่ะตัวนั้นทั้งตัวน้อยครับกันนั่นน่ะอยู่บวกจับให้พี่น้องเบิ่งดู
ใส่
เนี่ยอยู่บวก
เนี่ย
นั่นละ
ตัวนั้นครับโอ้โอ้หายใจบ่อิ่ม
เอา
ก่อนน่ะ ปลาน้อย
แม่นตัวนี้อยู่บ่ นี่ครับพี่น้องตัวน้อยๆนึง
ตัวเดียวกันละ
เอาไปเฮ็ดอันสม เป็นไงเบา เดี๋ยวพี่น้องก็สิซาวหาน้ำจังซี่เนาะครับ
มันบ่ได้ง่ายคือลืมตาได้หาปลา
เนี่ยปลาสลิดปลากระเดือดครับพี่น้องครับนี่เป็นปลากระเดือดเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยบ่าวเพี้ยนนี่แม่นี่แม่ อยู่จังซี่
เป็นยังไงยาย
เจ้าบ่เห็นปลาดิ
เพียทางถึงกับพี่มามาทางพี่น้ำเนี่ยเพียทางเพีย
เอา ได้ย้ายด้วยนี่
เพีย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 
มาเบิ่งทางนี้เนี่ยเปียงจับเอาบ่ปากบ่เบาอยู่นี่
จับเข้าปากก็รักคุ้มปะ
เดี๋ยว
โอ
เนี่ยตัวนึงนี่เพียแม่มันนี่นะเนี่ย
้
ใช่ล่ะ
มันตัวต้น
เนี่ยปลาคอน้อย
อุ้ยดากคอยถือกี่ตัวมันเลยบัดที่นี่
ปลาคอน้อยปลาคอน้อย
เจ้าขึ้นมันเถอะยาย
ใช่เนี่ยอยู่เพียทางเพียทางเพียทางเพีย
แสดงว่าบ่าวแพนสาแล้วบ่ทันหาได้พี่น้องทางนี้
มันลงกี่ตัวมาไหนบุเพียนู่นเนี่ยเพียเพีย
จนเหย้าเนาะ
มันโตก็เอาถือแดดเดี๋ยวขึ้นมามันขึ้นมาบอลขึ้นมาไปน่ะ
นี่ครับพี่น้องปาดใส่งามๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ดากระเปียกเด้อพี่น้องลงทุนผักกิน
อยากต้มแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มาเล่นต้มน้ำกันครับ
มันแดดแล้วเด้อบัดที่นี่
โอ้เป็นตรงนี้ปลาดุกหลายเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยว โอ้ตายเดือดหน่อยโอ้ เอ้ย
อันนี้จนว่าแข็ง
เนี่ยปลาที่เดือดหน่อยรุ่นนี้ก็แห้งละก็หลายอยู่
เนี่ย
หลาย
ปลาตาย
เอาคือเก่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ได้อยู่ได้กินครับ เอา
หางผมไปตื่น
อู้นี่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 
มือเจ้าของเฮ็ดจังได๋
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
เพีย
เอาผู้ใดสิจับได้
เห็น
เห็นบ่เมื่อกี้ผมเหยียบอยู่นี่ครับพี่น้องครับเอา
นี่นี่
ปลาหยังล่ะ
ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
ปื๊ดมีแต่ใส่งามๆเลยเนาะ
ใส่ไงใส่ไง
เนาะ
XL
ตัวใหญ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ โลละ80ก็พอซื้อเด้อนี่ครับ เมื่อกี้เหยียบอยู่นี่แหละ
เพียนี่มันอะไรกับไปเดือดหน่อย
เบาเพี้ยนหาปลาบ่เบิดเลยนี่
ไปจะเดือดไปจะเดือด
ห่วย
เบิ่งจนตายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง
ยันแต่เช้าถือปลาดุกเด่น
กระดูกเศร้าถือรับประกัน
หืม
เศร้าก็ถือกระดูกรับประกันนะ
เป็นหยังคือวางสัน หาหมดแล้วติ
เนี่ยปลาเดือด
สาแม่เบา
ที่ว่าออกขึ้นมาแหงตายเบิดไปเดือด
เป็นเด้ เนี่ยมาหาทางเนี่ยเบาแพ่น
เพียงน้ำแม่ไอ้
ไปเดือด
เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้องครับ
ทางนี้มาจน
จับเมื่อกี้ได้พี่น้องนี่
สาทางนี้อีก
เต้นน้ำให้น้องแน่นี่ นั่นน่ะปลาตายอ่ะ
จับเมื่อกี้เนาะครับ
หายใจไว้
นี่หมู่ได้ขึ้นมาก่อนนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วครับ ลุ้นอีกพี่น้อง เบิ่งนำกันอีกยาวๆ ครับ
ปลามันก็อยู่
โอ้ย ก็อยู่นี่ล่ะนี่ ส้นอยู่นี่ล่ะนี่
มันมีเวลา
เนี่ยพี่น้อง ส้นยุงสีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยปลาดุกมันสิมัก โอ้ น้ำ
พุ่นเนี่ยพุ่น เอ้ย เอ้ย อยู่พุ่น
น้ำกระไหลพี่น้อง
เดือด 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 เดือด
เป็นไงยาย
ปลากระเดือด ปลากระเดือด ไป
ปลากระเดือด
อุ้ย
นี่ไหม นี่ไหม เงานี่ไหม เอาเลย เอาเลย ปลากระเดือดเก่า ปาด บ่าวแพนสาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นกองเชียร์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ โอ้ ขึ้นไปตายอะ
เออ บ่ทันได้ตายอยู่ ขึ้นมาแม่จ้ะ
แต่ว่าปลาคอบ่หลายเนาะ ปาด บ่าวแพนก็ใจเอาแต่พี่น้อง บ่แม่นบวกน้อยๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งครับ แก่สาขึ้นมาเนาะพี่น้อง พอดีได้มาเบิ่งเพิ่นสาปลาเนาะพี่น้อง ก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งครับ
พี่น้องเบิ่งอยู่บวกได้
บวกได้ บวกได้ โอ้ เลี้ยวง่ายปะล่ะ บวกนั่น
เดี๋ยว ขึ้นบับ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 
6 โมง 60 พุ่นละ
เอาแล้วเด้อพี่น้อง เอา
น้ำหาบักโดนหาเว้ย
บ่าวแพนอยู่คือ เอา
ปลาดุกเขาเหลือพอสามตัวไปละ
คือวางสั่น
ยังคือเก่าล่ะ
ปลาดุกแค่สามตัวแล้วนะไป
นี่ครับพี่น้องครับ เป็นปลาเข็งนะพี่น้อง
เอ้า มันคือดินดูแท้ล่ะ
เคยจับบ่เนาะ
เคยอยู่
ปลาเข็ง เคยจับแต่ปลาคอ
ประมาณนั้นละ
นี่ครับพี่น้องครับ ใส่งามๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดลุ่มแล้วก็ไป หายใจบ่อิ่มเลยเด้
ได้เบาคือบ่หาให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่ ยืนเล็งอยู่ไหมพี่น้อง บ่าวแพนก็ได้ครับ มื้อนี้เซียนควนบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ
ยืนแนม ยืนเบิ่งหม่องมันดิ้น ดิ้นบ่ครับ
ครับพี่น้องครับ นี่บ่าวแพนกะสิสาไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่พี่น้องก็ถือว่าได้อยู่เด้อพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ พี่น้อง ปาด มีตัวงามเนาะ เป็นปลาเข็งเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลาดุกครับ ปลาดุกได้สองตัวเด้อพี่น้อง สามหมุนตัวนี้ไหม บ่าวแพน ปลาดุกได้สามเนาะ
เนี่ยปลากระเดิด
นี่ครับ ปลาเข็งเนาะ ถอนใส่กันโลดล่ะ
ปลาอีเดชมันที่สอง
อันนี้เจ้าที่เอาไปเฮ็ดส้มบ่ยาย
จะได้ส้ม เฮ็ดส้ม
นี่ล่ะพี่น้อง ได้มื้อนี้ก็ได้ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ